สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานประจำชาวธาตุลมนะราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุม scope นะคะ ครึ่งเดือนหลังมกราคม 2568 นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์นะคะ เหตุการณ์ หรือพลังงานความรู้สึกนึกคิดของคนคนนั้นที่ส่งมาถึงไพ่หรือความรู้สึกนึกคิดของคนคนนั้นที่เชื่อมโยงมานะคะ หรือพลังงานของคุณและเขาอย่างเชื่อมโยงกันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะ ชาวธาตุลม ขอบคุณสำหรับสมาชิกช่องนะคะ ถ้าชาวธาตุลมคนไหนที่สมัครสมาชิกช่องแล้วช่วยรบกวนคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยว่าคุณเป็นชาวธาตุลมนะคะ หมอแจนจะขอบพระคุณมากๆนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครสมาชิกช่องนะคะ ชาวธาตุลมก็คือได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ แรกก็จะมี โลโก้รูปดาว 5 แฉกนะคะ มันจะเป็นสีนะสำหรับคนที่สมัครสมาชิกนานนะคะ ก็คือจะเป็นสีเหลืองนะคะ หรือบางคนจะเป็นสีน้ำเงินสีเขียวขึ้นอยู่กับเวลาในการสมัครสมาชิกช่อง ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่อง แล้วก็สนใจที่จะสมัครสมาชิกช่องหมอแจนได้ทิ้งลิงก์รายละเอียดนะคะ พร้อมทั้งนะคะการดูดวงส่วนตัวหรือราคากฎกติกานะคะ ใต้ description box รายละเอียดนะคะ ชาวธาตุลมสามารถไปดูได้นะคะ เอาละค่ะหมอแจนได้ทำการอธิษฐานจิตเปิดไพ่ให้ชาวธาตุลมเรียบร้อยแล้วไพ่พลังงาน 10 ใบมีดังนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ The Lover นะคะ Knight of Wands The Moon นะคะ Five of Pentacles นะ Ten of Pentacles Seven of Cups แล้วก็ Hangman นะคะ Four of Cups แล้วก็ The Star นะคะ Seven of Wands นะคะพลังงานไพ่10 ใบนี้นะคะมันอาจจะเชื่อมโยงกับ ความที่เราอะนะคะไม่พอใจนะความสัมพันธ์ที่เราหวาดกลัว ความสัมพันธ์ที่คนนั้นกลัว ความสัมพันธ์ที่ไม่รู้อนาคตนะคะความสัมพันธ์ที่ยังไม่เปิดเผยนะคะความสัมพันธ์ที่คนที่อ่อนไหวเซนซิทีฟอ่อนโยนนะคะในความสัมพันธ์ คนที่ คิดว่าความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจน หรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ที่จริงจังซีเรียสหรือความมั่นคงเนี่ยนะคะในความรักเนี่ยมันจะต้องเป็นความพยายามและเขาก็พยายามนะคะบล็อกนะคะบล็อกความต้องการของตัวเองไว้นะคะว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกกับคุณ อาจจะไม่ได้รักคุณหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะที่เขาอาจจะไม่ได้ยอมรับกับ ความรู้สึกตัวเอง หรือคนคนนี้ นะคะเขาอาจจะแบบว่า คิดว่าตัวเขาเองนะคะอาจจะไม่ได้เป็นที่รักมี เป็นคนคิดมากเซนซิทีฟอ่อนไหวอ่อนโยนนะคะในความรักความสัมพันธ์หรือใดๆก็ตามแต่นะคะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีมิถุนนะคะชาวราศีมีนนะคะวันนี้พลังงานคือคนคนนี้นะคะจะเดินทางนะคะหรือคุณจะเจอคนคนนี้แน่นอน คุณจะได้เจอหน้า นะคะ มันเป็นลักษณะของว่าเรานะคะ จะถูกใจไหมนะบางคนอาจจะหมายถึงว่าคนนี้อยู่แดนไกลเราจะมีความหวังไหมที่จะได้พบเจอหน้ากันตัวเป็นๆอาจจะเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะชาวธาตุลมหมายถึงว่าคุณคุยกับใครบางคนทางโซเชียลออนไลน์ความรักของฉันกับเขาเนี่ยมันจะอยู่แค่โลกออนไลน์โลกสมมุติหรือโลกจินตนาการหรือเปล่านะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ของฉันครั้งนี้มันจะอยู่ในห้วงรักห้วงจินตนาการอันแสนหวานเรากับเขาจะได้เจอตัวกันเป็นๆหรือเปล่านะคะ เนี่ยมันเป็น energy ประมาณนี้นะคะหรือการอธิษฐานขอพรนะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะให้ได้เจอความรักนะเขาก็เลยมีโอกาสได้เจอกับคุณนะคะชาวธาตุลมอาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องเป็นความสัมพันธ์ออนไลน์เช่นคุณจะได้เจอกับใครบางคนให้มาทำความรู้จักนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะการปฏิสัมพันธ์เนี่ยนะคะเช่นคุณเคยทำงานกับคนคนนี้นะคะสักพักสักระยะหนึ่งนานแล้วแต่เราอ่ะไม่รู้นะคะมีความสับสนลังเลในใจว่าเขาอ่ะชอบคุณไหมคุณนะชอบเขาไหม นะคะก็เกิดการนะคะรอคอยรอระยะเวลาในการสับสนนะคะในความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะก็เลยยังไม่ได้ตอบรับหรือปฏิเสธความรู้สึกภายในใจของคุณทั้งคู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะ เมื่อห่างหายกันไปไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ร่วมงาน ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร มีการไม่พยายามในความสัมพันธ์ที่จะนะสร้างความมั่นคงหรือบอกความรู้สึกภายในใจนะคะเพราะว่ามีระยะทางมีระยะห่าง ก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ ไม่ได้บอกนะไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นมิตรภาพที่ต่อเนื่องยาวนานและก็ไม่มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะน้อยเนื้อต่ำใจนะคนคนนั้นอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้ว่าตัวเขาอ่ะอาจจะไม่ได้สวยอาจจะไม่ได้หล่อหรืออาจจะไม่ได้รวยหรืออาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอาจจะไม่ได้เป็นดาวเด่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่นะจะทำงานในความสัมพันธ์นะคะเขากำลังรู้สึกเหมือนว่าตัวของเขาเองอ่ะกำลังขาดแคลนไม่ได้รับความรักเวลาที่เขามีความรักเขาก็จะโหยหาความรักเช่นนะการ skinship การต้องอยู่ใกล้ชิดเขาไม่ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างไกลนะเขายังไม่สามารถเรียนรู้สิ่งนั้นได้นะอะไรสิ่งนี้นะ ไม่พอใจกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบคลุมเครือ ความสัมพันธ์ที่ยังมองไม่เห็นอนาคตหรือความไม่แน่ใจของเขา การมีตัวเลือกทางเลือกหมายถึงว่าเขาอาจจะอยากสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่เขาต้องการจะจัดการจะทำก่อนนะ เช่น ความมั่นคงทางการงานการเงิน การมี passion กับสิ่งอื่นไลฟ์สไตล์ของเขา เขาก็เลยหยุดชะลอชะงักที่จะเดินทางมาหาคุณ หรืองานที่จะต้องไปติดต่อสื่อสารพบปะเจอหน้ากัน หยุดชะลอชะงักก่อนนะคะ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นการรอคอย นะรอคอยการเรียนรู้ว่าตัวเขาเนี่ยเหมาะที่จะมีความรักหรือยังนะแน่ใจหรือยังว่าอยากจะมีนะคะไม่ใช่ว่าเป็นอารมณ์ของความเบื่อเบื่ออยากอยากยังไม่แน่ใจเลย ถ้าเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ เขาจะทำงานในความสัมพันธ์นั้นได้ดีไหมเช่นการดูแล take care เอาใจใส่ การเดินทางมาเจอหน้าคุณชาวธาตุลมนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยคุณก็อาจจะได้เจอใครบางคนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะบางทีพลังงานนี้อาจจะเป็นคนใหม่จริงๆเลยก็ได้นะคะเราเดินทางเราเจอร่วมงานกับเขา เรารู้สึกสงสัยนะคะสงสัยพฤติกรรมของคนคนนี้ว่า เอ๊ะ คนคนนี้ชอบเราหรือเปล่านะคะเรากำลังพิจารณาดูว่าถ้านะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังอยู่ในความรู้สึกนึกคิดยังไม่ได้ชัดเจนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ให้ดูความพยายามนะไพ่บอกว่าเราไม่จำเป็นจะต้องปิดกั้นนะคะปิดกั้นตัวเอง เปิดโอกาสนี้นะเปิด choice เปิดตัวเลือกหรือเปิดโอกาสที่จะทำความรู้จักหรือพูดคุยกับคนคนนี้ในความเป็นจริงว่านะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะเรียนรู้นะคะเขาบอกว่าให้คุยแบบสบายใจไม่จำเป็นจะต้องบล็อกหรือปิดกั้น หรือยังไม่สามารถคาดหวังได้นะคะครึ่งหลังมกราคมเนี้ยว่า ให้รอดูว่า เขาเนี่ยพยายามไหมนะคะที่จะทำงานในความสัมพันธ์เขามาเติมเต็มเราไหมพูดคุยแล้วเรารู้สึกสบายใจไหมเขาด้อยค่าเราไหมนะอะไรสิ่งนี้มากกว่า อย่าเพิ่งคาดหวังกับอนาคตที่มันไกลจนเกินไป ให้ทำความ รู้จักกับอารมณ์ความรู้สึก emotional ของเราก่อน ในตอนนี้ว่าเรารู้สึกสบายๆไหม feel good ไหมนะเรารู้สึกว่าเป็นตัวเองไหมมั่นคงในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองไหมหรือเรากำลังรู้สึกด้อยค่า หรือเรารู้สึกจนกับคนคนนั้น หรือเรารู้สึกหน้าตาขี้เหร่กว่าคนคนนั้น ให้พิจารณานะคะ จากอารมณ์ feeling ของเราเอง ถ้าเรารู้สึกสิ่งนั้นว่าเราไม่คู่ควร เราด้อยค่า เราไม่สวย เราไม่หล่อ เราไม่คู่ควรได้รับความรัก เราอะไรก็แล้วแต่ไม่มั่นใจนะคะ เราก็จะไม่สามารถนะคะเขาเรียกว่า มีความสัมพันธ์ที่ขยับหรือพัฒนาได้ เราก็จะบล็อกหรือปิดกั้น ไม่ได้เปิดโอกาสให้ตนเองได้ทำความรู้จักกับความสัมพันธ์หรือมิตรภาพที่กำลังจะเข้ามานะคะ ไพ่กำลังบอกสิ่งนี้กับเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะนะการอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะไม่สามารถเกิดกับทุกคนทุกท่านได้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกช่องหรือไม่ได้เป็นก็ตามนะคะ คนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปวิดีโอสำหรับสมาชิกช่องก็จะได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ส่วนนะคนที่ไม่สะดวกหรือไม่ได้สมัครสมาชิก ถ้าสนใจจะสมัครสมาชิกสัก 3 เดือนหรือ 4 เดือน หรือถ้าคุณคิดว่าสมัครสมาชิกช่องนานแล้ว หรือคุณไม่สะดวกแล้วช่วงนี้ก็สามารถยกเลิกได้ตามวันเวลาที่คุณนะคะกำหนดเองได้นะคะเอาละค่ะขอบคุณมากๆสำหรับคนที่สมัครสมาชิกช่อง แล้วก็คนที่ไม่สมัครสมาชิกช่องอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เราจะเปิดให้ชมคลิปวิดีโอตามรอบนะคะ เอาละค่ะนะส่วนใครที่สนใจอยากได้คำปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์หรือตัวคุณนะทำไมเจอเหตุการณ์สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้นะเราจะเริ่มพูดคุยดูดวงตัวคุณ สิ่งที่ค้างคาใจการแก้ไขปัญหาจากความรักความสัมพันธ์จะให้ไพ่เป็นตัวกำหนดบอกหรือคำแนะนำนะคะ เอาละค่ะนะถ้าใครสนใจนะคะแอดไลน์ ID ดูแบบพูดคุยนะคะ จะได้รายละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนใครที่เข้ามาดูดวงกับหมอแจนแบบพูดคุยนะคะ กรุณาวางสิ่งที่คุณเป็นอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เช่นตำแหน่งหน้าที่การงานอีโก้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนะคะเปิดใจยอมรับคำแนะนำนะคะ ว่าการแปลไพ่ออกไปการแนะนำออกไป ให้คุณไปพิจารณาหลังจากที่วางสายจากหมอไปแล้ว ไปคิดพิจารณาทบทวนว่าสิ่งนั้นคุณจะได้ประโยชน์อะไรนะคะ เราจะไม่มีการโต้เถียงหรือโต้แย้งในคำแปลที่เขาเรียกว่าการที่คุณเชื่อถือหรือศรัทธานะคะให้หมอแนะนำนะไกด์ไลน์ปัญหาชีวิตของคุณ หรือเวลาที่คุณเจอความสัมพันธ์ อันนั้นคือวิธีการแก้ไขจุดข้อบกพร่อง จุดแข็งและจุดอ่อนของคุณ เพื่อให้คุณมีความรักนะคะได้ความสำเร็จหรือสมหวังในความสัมพันธ์นะคะเป็นคำแนะนำนะคะเอาละค่ะนะ ขอให้มีความสุขนะคะในการรับชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะชาวธาตุลม